ดวงประจำเดือนสิงหาคม 2565 ของชาวธาตุลมนะเมถุนตุลกุมและคนที่เกิดวันอังคาร จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสับสดๆกันเลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ ชาวธาตุลมเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้โห โชคลาภนำมาใบแรกเลยนะต้องบอกเลยชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมและคนที่เกิดวันอังคารนะ ดูเหมือนว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยโชคลาภจะมาแบบล้นเหลือ ดูจะเป็นคนมีความโชคดีมีพลังงานความโชคดีมากๆในเดือนสิงหาคมนะการงานต้องบอกเลยคิดหวังสิ่งใดอยากได้สิ่งใดมีโอกาสมีโชคมีลาภทำให้มันสำเร็จตามที่คุณปรารถนาในเรื่องของการเงินโอ้โหโชคลาภมาขนาดนี้มันเหมือนกับว่าจะมีโชคลาภดีๆเข้ามาอาจจะมาจากการงานของคุณนี่แหละตั้งใจทำแล้วก็ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองมากมายนะหรือเป็นไปได้ว่าบางครั้งบางทีเสี่ยงทายก็มีโอกาสมีโชคมีลาภนะ นะส่วนในเรื่องของความรักเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้เสน่ห์ล้นเหลือนะคนโสดคนจะเข้ามาหารัวๆเตรียมทำบัตรคิวไว้เลยส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่าช่วงนี้ออร่าจับเสน่ห์จับเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะพยายามจะชัดเจนกับคุณเพราะว่าเสน่ห์ของคุณมันล้นเหลือน่าจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะมาก และถ้าเขายังช้าไม่ชัดเจนเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะเสียคุณไปเขาก็เลยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะรีบชัดเจนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยเหลือว่าช่วงนี้แฟนจะหวงหนักมากเพราะเสน่ห์คุณมามากเหลือเกินนะ หรือเป็นไปได้ว่าใครที่วางแผนอยากจะมีลูก มีเกณฑ์มากๆมีเกณฑ์มากๆว่าจะมีลูกด้วยนะหรือใครที่ยังไม่ได้แต่งงานมีเกณฑ์เหลือเกินว่าอาจจะ ได้เป็นแบบเจ้าสาวเจ้าบ่าวแบบไม่ทันตั้งตัวแบบปุบปับฉับพลันคือแบบว่าอยู่ๆจะขอก็ขออะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆคิดว่าจะแต่งก็แต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นแบบปุบปับฉับพลันแบบนั้นเลยก็ได้คือเป็นช่วงเวลาที่ความรักมันรู้สึกว่ามันลงล็อกลงตัวหลายสิ่งหลายอย่างปุบปับฉับพลันได้โชคได้ลาภโชคลาภนำมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับชาว ธาตุลมนะธาตุลมนะขออีกหนึ่งใบละกันนะคะ โอ้โห เนี่ยมีเกณฑ์เหลือเกินว่าจะได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่เรื่องงานนะใครคิดอยากจะยกย้ายอยากจะเปลี่ยนแปลงที่ การงานมีโอกาสยกย้ายมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่าบริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดีใครที่มีหนี้มีสินมีอะไรต่างๆสามารถบริหารจัดการเคลียร์ทุกอย่างได้เป็นอย่างดีเนาะส่วนในเรื่องของความรักอะไรที่กำลังจะตัดสินใจเนี่ยมันเหมือนกับว่าในช่วงเดือนสิงหาคมคุณจะสามารถตัดสินใจเรื่องของความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนแม่นยำมากยิ่งขึ้นเพราะคุณคิดมาอย่างดีแล้วไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วและความสัมพันธ์ของคุณมันจะโชคดีมากขึ้นมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ